การไหว้แม่ย่านางรถจุดธูป9ดอก เอ่ยชื่อและนามสกุล ลูกขับรถทะเบียนเลขที่ ลูกขอกราบสักการะบูชาแม่ย่านางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ที่คุ้มครองรถลูกอยู่ ขอให้ท่านปกปักและรักษาตัวข้าพเจ้าและรถของข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย ลูกขอถวายบุญที่ได้ทำไว้แล้วให้แม่ย่านาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวข้าพเจ้าและรถของข้าพเจ้า ลูกขอถวายผลไม้น้ำเปล่าข้าวสวยและไข่และขนมหวาน นับตั้งแต่นี้ไปขอให้กิจการงานของลูกมีความเจริญรุ่งเรืองได้เงินได้ทอง ขับรถคันนี้ไปที่ไหนก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีโชคมีลาภและเป็นสิริมงคลแก่ลูกและกิจการงานของลูก